อยากรู้ไหมว่าปีหน้า สองพันยี่สิบสอง สกินแคร์ตัวไหนเนี่ยมาแรงที่สุด นี่ไม่ได้หมายถึงยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งนะคะหมอแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง สวัสดีค่ะ ให้คำปรึกษาเรื่องสกินแคร์แล้วก็การใช้เทคโนโลยีต่างๆในการดูแลเรื่องผิวพรรณแล้วก็ความสวยความงามนะคะ อยากให้ทุกคนสวยไปด้วยกันค่ะ วันนี้เนี่ยก็คือตัวสกินแคร์นะปี สองพันยี่สิบสอง อุ๋มดูแล้วว่าไอ้เรื่องสกินแคร์ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เริ่มเริ่มมีในกลิ่นอายมาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วนะคะ แล้วเชื่อว่ามันน่าจะมีมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงปีหน้านะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเฉลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์อะไร แล้วก็จะเล่าให้ฟังว่าตัวเองอ่ะใช้อะไรอยู่นะคะ ประทับใจตัวไหน แล้วก็ยังมีส่วนแถม อันนี้เนี่ยก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาส่งมาเป็นของขวัญ ปีใหม่ให้อุ่มเนาะ ก็จะแกะแล้วก็ test ดูไปพร้อมกัน ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ได้รับสปอนเซอร์นะคะ ก็ข้อมูลอาจจะไม่ได้แน่นขนาดนั้น ก็ดูไปพร้อมกันแล้วก็เหมือนแบบ ให้อารมณ์เรามา test ครีมใหม่ด้วยกันในฐานะหมอผิวหนังที่จะเล่าให้ฟังตอนนั้นเลยนะคะ สกินแคร์ที่จะมาแรงมากๆในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย อุ่มขอทายไว้ว่ามันคือกลุ่ม กรดต่างๆนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ เอช เอ บี เอช เอ อะไรพวกนี้นะคะ การผลัดเซลล์ผิวจะเริ่มมาแรงในช่วงปีหน้าแน่นอน สำหรับปีนี้เนี่ยที่ผ่านมาในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะเป็นตระกูลเรตินอลเนาะ เราก็ยังเชื่อว่าไอตัวเรตินอลก็ยัง น่าจะยังกระแสมาแรงในช่วงต้นปี และเดี๋ยวพวกกรดต่างๆเนี่ยจะเริ่มเริ่มเห็นตั้งแต่ต้นปีแล้วค่อยแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงช่วงท้ายปี กรดต่างๆในที่นี้เนี่ยหมอผิวหนังเราจะเรียกว่าเป็น chemical peeling คือเป็นการผลัดเซลล์ผิวด้วยสารเคมีแปลตรงๆ มันก็คือสารเคมีเนี่ยแหละ ถึงแม้ว่ามันจะสกัดมาจากผลไม้ สกัดมาจาก ถั่วอัลมอนด์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สกัดมาจากอะไรก็ตาม สุดท้ายมันก็คือสารเคมี ข้อดี ตัว peeling นะคะ หมอผิวหนังเราจะแบ่งเป็นทั้งหมดความแรงนี้ดีกว่า พูดให้ฟังง่ายๆ ความแรงของมันเนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม ระดับด้วยกันตามความลึกในการผลัดเซลล์ผิวของมัน อันนี้เนี่ยรูปมาจากหนังสือ Fitzpatrick นะคะ เป็นตำรา textbook มาตรฐานของหมอผิวหนังทุกคนจะต้องอ่านทุกบรรทัดนะคะ <laughs> ในการที่เราจะเรียนหมอผิวหนังหนังสือเล่มนี้เนี่ยอ่านหลายรอบมาก อ่านทุกบรรทัดจริงๆนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะเราก็จะเห็นผิวหนังของเรานะคะ มีชั้นบนนะคะ เป็นชั้นหนังกำพร้าเนาะ ชั้นล่างเป็นชั้นหนังแท้ อ่ะ ตรงไปตรงมา แล้วก็เมื่อไหร่ที่เป็น superficial depth peel ก็คือตื้นๆ มันจะมีตื้นปานกลางแล้วก็ลึกจะเห็นใช่ไหมคะว่ามันจะมีสี อันนี้คือชั้นหนังกำพร้า อันนี้คือชั้นหนังแท้ด้านบน แล้วก็ชั้นหนังแท้ด้านล่าง จำง่ายๆ สามระดับก็คือ สาม ระดับนี้เลย ถ้าเป็น superficial คือตื้นๆ ก็คือแค่ชั้นบนนี้นะคะ ที่ร่างกายเราจะต้องผลัดออกไปอยู่แล้ว ทุกๆ ยี่สิบแปด วันก็คือประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ จะต้องผลัดจากชั้นล่างเนี่ยสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาชั้นบนอยู่แล้ว จากล่างสุดขึ้นมาสู่บนสุด ยี่สิบแปด วัน แต่ถ้าใครอายุเยอะหน่อยแล้วนะคะ อย่างอุ่มเป็นต้นก็มันจะนานกว่า ยี่สิบแปด วัน คือการสร้างเซลล์ผิวใหม่ของเราเนี่ยมันไม่ได้เก่งแล้วนะคะ เราก็อาจจะต้องแบบมีการผลัดเซลล์ผิวช่วย ก็คือเอาเซลล์ผิวแก่ๆออกไป แล้วมันก็เลยจะไปกระตุ้นให้เซลล์ผิวเราเนี่ยสร้างอันใหม่ขึ้นมา ได้รวดเร็วมากขึ้นนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือ superficial คือชั้นตื้นสุด ตัวนี้เนี่ยเราก็จะได้ยินตลอดค่ะ เอ เอช เอ บี เอช เอ glycolic acid เอ่อ salicylic acid คือชื่ออะไรพวกนี้นะคะที่เราใช้กัน lactic acid อะไรเงี้ยด้วยนะคะ ก็แค่ชั้นนี้แหละ ไม่ต้องกลัวลึก ไม่ต้องกลัว burn ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าลึกไปกว่านั้นเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของหมอผิวหนังละ ที่เราจะใช้ตัว chemical peel ตัวอื่นๆ ที่จะมาผลัดเซลล์ผิวให้มากขึ้นได้ ทั้งชั้นหนังแท้ด้านบน แล้วก็ชั้นหนังแท้ด้านล่างด้วยนะคะ ก็คือเป็น medium แล้วก็ deep นะคะ เราก็จะแบ่งเป็นตื้นปานกลางแล้วก็ลึกนั่นเองสำหรับหมอผิวหนังเราถามว่าเอ้ยคุณหมอแล้วคุณหมอทำอะไรทำไมคุณหมอต้องไปผลัดเอาเยอะๆด้านล่างแบบนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นเพราะว่าบางอย่างอย่างเช่นฝ้าฝ้าเนี่ยเราเคยได้ยิน ฝ้าตื้นกับฝ้าลึกถูกไหมคะฝ้าตื้นเนี่ยก็คือตื้นนะตื้นแล้วก็คืออยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ก็คืออยู่ชั้นหนังกำพร้าต่อกับชั้นหนังแท้เล็กๆตรงเนี้ยแถวนี้นะคะฝ้าตื้นฝ้าลึกก็คืออยู่ลึกตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยการลอกฝ้า ไม่รู้เคยได้ยินกันหรือเปล่า การลอกฝ้าเนี่ยก็คือเราจะใช้ตัว acid อีกตัวหนึ่งชื่อ ที ซี เอ Trichloroacetic Acid ขอเรียกสั้นๆว่า ที ซี เอ นะคะ ในการผลัดเซลล์ผิวก็คือผลัดลงมาลึกถึง medium depth ก็คือเอาเม็ดสีที่อยู่ชั้นนี้ออกไปด้วย ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงเนี่ยเยอะกว่า และโดยเฉพาะในผิวเอเชียนะคะ เราไม่สามารถทำ deep หรือว่าลึกได้ ที่จะใช้สารตัวอื่นที่อาจจะที่ชื่อว่าฟีนอลหรืออะไรเงี้ยค่ะ มาผลัดลึกๆ เคยได้ยินคำว่า baby face ไหมคะ การทำ baby face เนี่ยก็คือทำผลัดเซลล์ผิวตั้งแต่ชั้นลึกแบบนี้เนี่ยคือพอทำเสร็จปุ๊บหน้าจะแบบ เฟะเละเลยนะคะ เพราะว่าผลัดเซลล์ผิวลึกจริงๆ เหมือนทำให้หน้าเป็นแผลใหม่ทั้งหน้าเลย และให้ผิวของเราเนี่ยสร้างเซลล์ผิวใหม่มาทั้งหมดผลที่ได้รับเนี่ย ลดเลอ perfect เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีเลเซอร์นะคะ เขามีแต่แบบนี้ ก่อนที่จะมีเลเซอร์เนี่ยหมอผิวหนังเราใช้ตัวกรดเนี่ยเป็นงานหลักเลย เพราะฉะนั้นคุณหมอที่อายุเยอะหน่อยเนี่ยเขาจะเชี่ยวชาญด้านนี้มาก ในการผลัดเซลล์ผิวใช้กรดต่างๆมา mix and match กัน ทั้งตื้นทั้งกลางทั้งลึกอะไรเงี้ยมาผสมเป็นส่วน เป็น mix ของเขาเป็นสูตรเฉพาะของเขาแล้วก็ทำการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ก็ได้ผลที่ดี ใครทำ baby face เนี่ยเหมือนเกิดใหม่จริงๆ คือเหี่ยวๆมาเนี่ยทำ baby face เสร็จ เหมือนเกิดใหม่เลย แต่ทุกคนจะเห็นว่ามันไม่ได้ยินในประเทศไทยแล้วมันไม่ค่อยได้ยินแล้วเนี่ย เป็นเพราะว่าลักษณะการทำผลัดเซลล์ผิวที่ลึกๆ ไม่เหมาะกับคนเอเชีย เหมาะกับฝรั่งมากกว่า เพราะว่าเวลาทำในคนเอเชียเนี่ย ทำเสร็จแล้วจะดำ โหคิดสภาพสิว่าแบบหน้าเราเป็นแผลทั้งหน้าเลยอะเหมือนแบบเอาหน้าไปไถถนนมาแล้วก็เป็นถลอกทั้งหน้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราอะแผลหายจะไม่มีรอยดำได้ยังไงถูกไหม มีแน่นอนดังนั้นเนี่ยไม่ได้รับความนิยมแล้วก็บ้านเราไม่ใช้เลยนะคะ ไม่มี แต่ตัวที่คนไทยใช้นะคะ คนเอเชียเราใช้แล้วปลอดภัยเนี่ยก็คือ Superficial Depth Peel ตัวที่ตื้นๆเนี้ยแหละ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะคะ โดยทั่วไปที่ใส่อยู่ในเครื่องสำอางเนี่ยเปอร์เซ็นต์จะไม่สูง ส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดเป็น เอ เอช เอ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยเกิน สิบห้า นะคะ มันก็จะแบบอยู่ตื้นๆแค่นี้แหละ หลังจากที่เราสามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ในกรณีที่เราไปที่คลินิกหรือว่าโรงพยาบาล แล้วก็ไปทำ เอ่อ เอ เอช เอ Peel อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำ peel ที่คลินิกเนี่ย เขาอาจจะใช้ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่า พอเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่าเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวได้ดีกว่า แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอีลาสตินได้ดีกว่าเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ glycolic acid หรือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ เอช เอ เนี่ย ก็คือนอกจากจะทำให้ผิวเรากระจ่างใสแล้วเนี่ย ช่วยลดริ้วรอยได้ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นผิวได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นความรู้ประมาณนี้สำหรับเวลาที่เรามาทำที่คลินิกนะคะ ทำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ เอช เอ เนี่ย คุณหมอเขาก็จะทิ้งบนหน้าเราแค่ประมาณ หนึ่ง นาที ไม่เกิน สาม นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออก สิ่งเหล่านี้ ผิวเราสามารถฟื้นได้ภายใน สองถึงสี่ วันแค่นั้นเอง ดังนั้นเนี่ยสามารถทำได้ทุกสัปดาห์เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผิวที่แตกต่างกันอย่างเช่น ผิวแห้งก็ต้องดูดีๆ ว่าผิวเขาอะจะทนไหวไหม ถ้าทำทุกสัปดาห์ ถ้าผิวมันทนไหวแน่นอนนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวัง เช่นเดียวกันเนาะก็ลองดูสำหรับถ้าไปทำที่คลินิกก็ไม่ต้องห่วงอะไรอยู่แล้วเนาะมีคุณหมอดูแล แต่ว่าทำที่บ้านตอนนี้เนี่ยมันก็จะมี เขาเรียกมีเครื่องสำอางที่ขายไปทำที่บ้านเนี่ยมีสองกลุ่มนะคะกลุ่มแรกเนี่ยก็คือเปอร์เซ็นต์น้อยที่อุ้มเล่าให้ฟังว่าแบบเออ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ สามารถ ทำได้ทุกวันทาได้ทุกวันวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งด้วยซ้ำนะคะแต่ถ้ามันจะมันจะมีเป็นเซตน่ะเดี๋ยวนี้เป็นเซตกรดที่แบบเข้มข้นหน่อยหรือไม่เป็นเซตน่ะเป็นขวดนะคะที่มันมีความเข้มข้นนิดนึงนะคะแล้วก็ทำเองที่บ้านแบบนี้เนี่ยก็คือทำเต็มที่ก็อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะถ้าเกิดให้แนะนำจริงๆเนี่ยอาจจะต้อง อาทิตย์เว้นอาทิตย์อะจะเซฟกว่าถ้าเราแบบไม่รู้ว่าผิวเราจะไปทางไหนนะคะ สองอาทิตย์เว้นอาทิตย์อะน่าจะดีค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวกรดดังนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่เราใช้ที่บ้านเนี่ยสบายมาก ก็จะมี ให้ดูก่อนตัวแรกตัวนี้อุ๋มอะ จึงตัวนี้ชอบชอบเลย แล้วก็ใช้แบบ หมดขวดนะคะ ก็คือตัว Perricone เอ็ม ดี ตัวนี้เนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็นวิตามินซีเอสเตอร์นะคะ แล้วก็ Brightening เอ เอ็ม ไอ Facelift อะไรเงี้ย ก็สรุปแล้วนะคะ มันคือตัวที่มีวิตามินซีเอสเตอร์เป็น tetrahexadecyl ascorbate ถือว่าเป็นวิตามินซีเอสเตอร์ที่ดีที่สุด แล้วก็เทียบเคียงกับ ascorbic acid ที่เป็นวิตามินซีตัว active form ได้มากที่สุด งงไหมอะเอามาอีกทีนึงนะ กลัวงง ก็ ตัววิตามินซี วิตามินซีกับวิตามิน A เหมือนกันนะคะ ตัวที่ออกฤทธิ์เนี่ยเราเรียกว่า active form จะชื่อว่า ascorbic acid ตัวนี้ดีที่สุด แต่ความคงตัวมันก็น้อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยออกตัวพวกเอสเตอร์คือกลุ่ม derivative มาทดแทน ก็คือจะเป็นตัวที่สลายยากกว่า คงตัวมากกว่า แต่มันก็มีข้อเสียตรงที่ว่ามันอาจจะออกฤทธิ์ด้อยกว่า แต่ตัวที่ออกฤทธิ์ได้มาแบบดีสูสีนะคะ ก็คือตัว tetrahexadecyl ascorbate <laughs> คือดีที่สุดก็คืออยู่ในตัวนี้ค่ะ Perricone เอ็ม ดี แล้วมันก็มีตัว glycolic acid อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะพบว่าจะมีคนที่มา consult อุ่มทางออนไลน์ค่ะ เรื่องของการปรับสกินแคร์จะมีคนที่ได้ใช้ตัวนี้ด้วย ก็เป็นตัวที่แบบดีมากๆ เป็นรูปแบบครีม ดังนั้นเนี่ยผิวแห้งก็ใช้ได้ แล้วเราก็ได้ประโยชน์จากตัววิตามินซีไปคราวเดียวกันนะคะ ดีมากๆ เมืองไทยหาซื้อได้นะ ก็หาซื้อได้เหมือน เหมือนเขามี Official Store ของเขาด้วย แล้วก็มีร้านที่รุ่นพี่อุ๋มนะคะ ก็คือร้าน Saf Skin เขาก็ขายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ลองไปเลือกดูถ้าใครสนใจ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อุ๋มก็ชอบรู้สึกว่าเฮ้ยมันแข็งแกร่งแข็งแรงดีทาแล้วก็รู้สึกแสบหน้าดีสะใจ <laughs> ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ Institut Esthederm ตัว เอ เอช เอ Peel นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็มี glycolic acid แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วมี salicylic acid อีกสองเนี่ย ก็คือเธอได้ทั้งสองอย่าง สิวก็ได้ รอยดำก็ได้ ในเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่า สะใจทีเดียว ดังนั้นเนี่ยทั้งสองอันนี้เนี่ยใครเป็น ฝึกหัดใช้อาจจะใช้ไม่ไหวนะคะ อาจจะไปดูตัว เอ่อ เอ เอช เอ หรือว่าอะไรเงี้ยที่มันเปอร์เซ็นต์ต่ำกว่านี้เนาะ เพื่อที่จะได้ใช้แล้วรอดนะคะ การใช้สกินแคร์เนี่ยเราจะต้องเน้นเรื่องของการใช้แล้วรอดมากกว่าใช้แล้วเห็นผลเนาะ ช่วงแรกอาจจะเห็นผลไม่ชัดอะไรเงี้ย แต่ถ้าหน้าไม่พังก็โอเค ก็จะประมาณนี้ นี่คือสำหรับหน้านะ เรามีสำหรับตัวมาด้วย เพราะว่าเราก็เพิ่งโดนไปนะคะ ตอน สิบสอง สิบสอง นี้กับ Sephora ไม่ได้รับสปอนเซอร์ใดๆนะคะ แต่ว่าแบบชอบ ชอบแบรนด์นี้ เอ่อชิง Drunk Elephant นะคะ เขาก็จะมี สิบเปอร์เซ็นต์ glycolic acid ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เอ เอช เอ ตัวนี้ค่ะ เอาไว้ทาตัว อันนี้เนี่ยเป็นอันนึงที่อุ้มอยากจะแบบ เล่าให้ทุกคนฟังด้วยนะคะ อาจจะคือเนื่องจากว่าคนไทยอ่ะจะชอบผิวขาว คือชอบให้ผิวขาวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะหาซื้อครีมที่มาทำให้ผิวขาว บอกเลยว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยคือตัวนี้ เอ เอช เอ ทาตัว ผลัดเซลล์ผิว ที่แบบคล้ำเสียออกนะคะ ก็จะทำให้เผยผิวใสสว่างมากขึ้นมาได้ อันนี้คือตัวหนึ่ง ตัวที่สองที่น่าใช้ก็คือพวกครีมที่มี whitening ต่างๆ เอ่อ อุ๋มจำยี่ห้อไม่ได้ ถ้า ถ้า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันชื่อ Plummer อันนี้เนี่ยคุณโดนัท Beauty Brain เนี่ยเคยรีวิวไว้ ดีมากๆ คิดว่าควรใช้ ใช้ได้ดีนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ถ้าในซูเปอร์มาร์เก็ต เพิ่งแบบไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตมาแล้วก็แบบไปเจอด้วยอ่ะ จะมีวัสลีนที่เขาแบบเฮ้ยเป็นครีม whitening เต็มเลยอะไรเงี้ย เออลืมหยิบมา <laughs> ก็ไปถอยมาเหมือนกัน ยี่ห้อวัสลีนเขาก็จะผสมด้วย niacinamide ค่ะในครีมก็เออก็เป็นครีมที่ถูกดี แล้วอันนึงที่น่าสนใจก็คือว่าเขามีครีมกันแดดด้วย ที่เป็นลักษณะเจลระหว่างวัน เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกแน่ แล้วก็ลองเนื้อแล้วเนี่ยมันเฮ้ยมันสบายอ่ะมันไม่ได้เหนอะหนะ ปัญหาของผมเนี่ยคือก็ต้องสารภาพนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ทาครีมกันแดดที่ตัวเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ชอบความเหนอะความมันอะไรเงี้ย ขึ้นรถปุ๊บเบาะเปื้อน อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอุ๋มว่าไปลองถอยตัว วัสลีนมาที่เป็นเจลอ่ะ ดีเลย คือแบบทาแล้วก็หายไปเลยดีมาก ใช้ชีวิตสบาย รู้สึกสบาย ก็ดีนะคะ ดังนั้นเนี่ย combination สำหรับคนอยากผิวขาวก็แนะนำว่าอ่ะมี เอ เอช เอ นะคะ มี ครีม whitening แล้วก็มีครีมกันแดดทา สามอันนี้ ถ้าเป็นไปได้ ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว ซึ่งก็เป็นไปได้ยากเนาะ อ่ะก็เพื่อปกป้องแสงแดด อันนึงที่อยากเตือนไว้ค่ะ ใน inbox ของอุ้มเนี่ยมีเยอะมาก ก็คือเป็นเรื่องของการใช้ครีมผิวขาว เอ่อไม่รู้ว่าซื้อที่ไหนอ่ะ ซื้อในอินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะ แล้วสิ่งที่ตามมาเนี่ยคือเกิดผิวแตกลาย อยู่ดีๆแบบผิวแตกลายเต็มเลย เหมือนคนท้องค่ะ ท้องแตกลาย แต่เนี้ยเป็นผิวแตกลายทั้งตัวเลย ทั้งขาเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นเพราะว่าในครีมนั้นเนี่ยมีส่วนผสมของสเตียรอยด์ สเตียรอยด์เนี่ยผลข้างเคียงของมันคือทำให้ผิวขาวขึ้นนะคะ แล้วก็ขาวเร็วด้วย ขาวแบบ ใช้สักสองอาทิตย์อะไรเงี้ยก็จะเริ่มเห็นละว่าผิวขาว ถ้ายิ่งสเตียรอยด์ที่แบบแรงนะคะ ยิ่งเห็นชัด แล้วไอ้ทาไปได้สักแบบเดือนสองเดือนนี่แหละ จะเริ่มมีรอยแตกลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนระวังให้มากนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะให้อุ๋มช่วยเลือกสกินแคร์ให้นะคะ ให้เหมาะกับชีวิตประจำวัน เหมาะกับผิว อะไรเงี้ยก็สามารถปรึกษาทางออนไลน์ได้นะคะ ซึ่ง การปรึกษาทางออนไลน์ตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นราคาพิเศษมาก เพราะว่าจะช่วยทุกคนนะคะตอนนี้พิเศษมากจริงๆ ดูแลกันตลอด หนึ่ง เดือนนะคะ สัปดาห์ละ หนึ่ง ครั้ง รวมแล้ว สี่ ครั้ง ก็จะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งสัปดาห์หน้าเราจะขออนุญาต คือตอนนี้คิวเราแน่นมาก เราก็จะขออนุญาตกระเถิบ คือปกติเนี่ยก็จะคิดอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย เนาะ ตอนเริ่มแรกเนี่ยก็จะคิดแค่ สี่พันเก้าร้อย แต่สัปดาห์หน้าขออนุญาตเพิ่มเป็น หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ถ้าใครสนใจรีบค่ะ ต้องรีบนิดนึงแล้วนะคะ วันนี้หมออุ๋มแพทย์เฉพาะทางผิวหนังมีปัญหาทุกอย่างเกี่ยวกับหน้าปรึกษาหมออุ๋มค่ะ